อ้าวฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ อ่า วันนี้เราจะมาทดสอบ rpcs three ว่า patch ล่าสุดมันอัพได้หรือเปล่า เอ้ย พูดผิดครับว่ามันเล่นอะไรได้หรือเปล่านะ อันนี้จะมีอยู่ อ่า Assassin's Creed God of War อ่า Essential God of War สาม อ่า ปะ งั้นผมดู setting ของของผมนะครับ มันจะมีนี่ เป็น fast ทั้งหมด ผมปรับแบบนี้นะครับ โอเค ปะ ลองดูว่ามันเล่นได้ไหม patch ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้า นะฮะ ไป เริ่มเลย ขึ้นมาดีครับ มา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  ได้ไหม รอสักครู่ รอสักครู่ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ทำไมนานจัง อ๋อ ต้องกด enter ไปก่อน โอเค เสียงไม่มี หรือว่าเป็นในตัวเกมหรือเปล่า เอ้ย ในโปรแกรมหรือเปล่า อ๋อ มาแล้ว frame rate อยู่ที่หก อยู่ที่ห้า ไม่เกินสิบ ตอนนี้ก็กระตุกอย่างหนักหน่วง อืม Enter Story ลองดูว่ามันจะไหวไหม อันนี้ ซี พี ยู เป็น Xeon สองหกสามศูนย์ วี สอง นะ นี่ ถ้าใครไม่รู้ผมจะเปิดให้ดู นี่ สองหกสองศูนย์ วี สอง เอ้ย วี สาม <laughs> แรม สิบหก กิกนะฮะ การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิก โหลดนานจัง โอ้ ตอนนี้ frame rate สูงสุดอยู่ที่สิบ เอ้ย อยู่ที่เจ็ด ก็ เอาเรื่องเนี่ยฮะ อาร์ หนึ่ง หรือเปล่า อาร์ หนึ่ง ตัวไหนวะ อุ้ยกระตุก กระตุกว่ะ เดี๋ยวลองดู อ่า อ่ะ โดดตัวไหน อ่า ปั๊บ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  โอ โอคือออก โอเค จึ๊ก จึ๊ก โอเค อ่า ถ้าเอาเล่นจริงๆ เล่น เล่นไม่ไหวนะ ดูดิ อ่า แปดเฟรม เก้าเฟรม โอ้ คือ drop เดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งก่อน